จะถอนไป มันปวดอยู่ใน ดวงใจจนกว่าจะตาย เหลือสี่นาทีค่ะ ส่งเข้านอนเลยนะคะ ด้วยเพลงนี้ค่ะนะคะไอเพลงหนึ่งก็ได้เพลงนี้ก็ได้ค่ะ ส่งเข้านอนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันมา สองชั่วโมงเต็มเลยขอบคุณนะคะ นั่งอยู่ที่บนสกอร์ห้าท่าน อย่างไรแล้วก็ขอบคุณอย่างเดียวละค่ะ ขอขอบคุณเต็มกระเป๋าเลยนะคะ เมื่อไรเธอ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวจะส่งด้วยเพลงนี้นะคะ <coughs> เมื่อไรเธอจะเจอฉันได้ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน ตั้งแต่วัน ฝากรักสลักมัน ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ ต่างจำใจจำไกลสัมพันธ์ ต่างโศกสันตื่นตันหัวใจ เธอตื่นตัน แต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเฝ้าฝ่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาแล้ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน <coughs> เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร เมื่อไรเธอ จะเจอฉันได้ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน ตั้งแต่วัน ฝากรักสลักมัน ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ ต่างจำใจ จำไกลสัมพันธ์ ต่างโศกสันตื่นตันหัวใจ เธอตื่นตัน แต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาแล้ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร พอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี พอดีเลยค่ะ เป้งเลยค่ะ ส่งเข้านอนเลยนะคะ ได้เพลงนี้ ขอบคุณนะคะ Good night นะคะ Good night ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ส่งลงจาก stream แล้วก็ต้องทำงานต่อนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ love love กันค่ะ Good night นะคะ sweet sweet dream นะคะ ขอให้ฝันดีทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณออปเปลขอบคุณคุณ H S H H นะคะ ขอบคุณคุณ E X X T ขอบคุณคุณนัทนี่นัทนะคะ สิทธิสิทธิอะไรเนี่ย สิทธิคอนน่ะค่ะ คุณไข่ไก่ค่ะ คุณไข่ไก่ คุณ คุณป๊อปซาซ่าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจ คุณวีวายค่ะ ขอบคุณคุณป๊อปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณที่อยู่บนสกอร์อีกห้าท่านนะคะ ขอบคุณคุณ วีร่าค่ะ วีร่าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณศักดิ์ชัยค่ะ ขอบคุณคุณ Oppo Oppo ค่ะ ขอบคุณคุณ N E อ่ะ N E S I R X ค่ะ อะไรนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ Good night นะคะ ฝันดีกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ที่นั่งอยู่สี่ท่าน ขอบคุณนะคะ <laughs> เมื่อไรเธอจะเจอฉันได้ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน ตั้งแต่วันฝากรักสลักมัน ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ ต่างจนใจจำไกลสัมพันธ์ ต่างโศกสันตื่นตันหัวใจ เธอตื่นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์